สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หรือที่เรียกกันว่า อส ซึ่งเป็นกองกำลังกึ่งทหาร ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้ว สี่สิบห้า อัตรา ไปดูกันว่าสมาชิกอส คือใคร และมีบทบาทหน้าที่ทำอะไรบ้าง สมาชิกอส คือประชาชนที่อาสาเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ โดยเป็นกำลังสำคัญของฝ่ายปกครอง ในการรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงภายในประเทศ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน หน้าที่ของสมาชิกอส มีอยู่ด้วยกัน สอง บทบาทคือ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เช่น นายอำเภอ ปลัด และสมาชิกอส ที่เป็นผู้บังคับบัญชา สอง ปฏิบัติตามหน้าที่และวินัยของกองอาสารักษาดินแดน สมาชิกอส มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขร่วมกับฝ่ายปกครอง ถือเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ มีชั้นยศ มีสิทธิค่าตอบแทน และสวัสดิการต่างๆ ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยกำหนด แม้ทุกวันนี้จะไม่มีศึกสงครามภายนอกประเทศก็ตาม แต่ยังมีภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่สร้างปัญหาและความเดือดร้อนให้แก่ผู้คนในสังคม การทำหน้าที่ปกครองคุ้มครอง และช่วยเหลือประชาชน จึงเป็นหน้าที่ของอสเช่นกัน เพื่อทำให้สังคมของเราสงบสุขและน่าอยู่มากขึ้น ตอนนี้ก็กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน เปิดรับสมัครบุคคลทั่วไป เพื่อสอบคัดเลือกบรรจุเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวน สี่สิบห้า อัตรานะครับ เป็นเพศชายอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงหกสิบ ปี มีวุฒิตั้งแต่ ม สาม ขึ้นไปนะครับ สมัครด้วยตนเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะครับ ที่กองกำลังพล กองบัญชาการ กองอาสารักษาดินแดน กรุงเทพมหานครนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดูที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมจ่าหนุ่ม สวัสดีครับ